เพื่อนๆเคยสงสัยหรือเปล่าล่ะว่าขนมโตเกียวมีขายที่ไทย มะม่วงไม่มีสีม่วง ข้าวซอยไม่ใช่ข้าว ส้มตำทำไมใช้มะละกอ งั้นวันนี้ SPY มาไขคำตอบให้แล้วแหละ งั้นไปดูกันเลยดีกว่ากับเฉลย 10 อันดับชื่ออาหารไทยที่โคตรขัดใจ รู้แล้วตายตาหลับอย่างแน่นอน ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ SPY ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย อันดับที่ 10 พริกเกลือ แต่ทำไมมีน้ำตาลเพียบ ย้อนกลับไปในสมัยโบราณ เครื่องจิ้มสำหรับผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยว ก็จะมีแค่พริกกับเกลือเท่านั้น เนื่องจากกรรมวิธีโรงงานผลิตน้ำตาลทรายเพิ่งเกิดขึ้นมาภายหลัง จนเมื่อน้ำตาลทรายแพร่กระจาย คนยุคใหม่ๆก็เริ่มเติมน้ำตาลทรายเข้าไปในพริกเกลือ จนมาถึงในปัจจุบัน เราส่วนใหญ่ก็จะเห็นผงชูรส น้ำตาลทราย พริก เกลือ แต่ว่าคนไทยยังคงเรียกว่าพริกเกลือเหมือนเดิม อันดับที่ 9 ขนมโตเกียวที่ประเทศญี่ปุ่นไม่มี เชื่อเหลือเกินว่าตอนเด็กๆเพื่อนๆหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าขนมโตเกียวมาจากประเทศญี่ปุ่นแน่นอน แต่ทว่าความจริงมันไม่ใช่เลยข้อสันนิษฐานสำหรับขนมชนิดนี้ คือถึงแม้ว่ารากฐานมันจะมาจากญี่ปุ่นก็จริง แต่ในช่วงที่มีการนำมาเผยแพร่ในประเทศไทย ก็ได้มีการดัดแปลงมาเรื่อยๆ แต่การตั้งชื่อเพื่อให้ได้กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่น ก็เลยตั้งชื่อว่าโตเกียว จนในที่สุดขนมชนิดนี้ก็ได้พัฒนากลายมาเป็นขนมโตเกียวที่หลายคนรู้จักนั่นเอง แม่ขนมไทยแต่อยากได้ชื่อแบบคิโนโมโตะก็เลยโตเกียวไปซะเลย
君の虜になってしまえばきっとこの。
8. มะม่วงไม่ใช่สีม่วง แอดเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงต้องเคยกินมะม่วงอยู่แน่ๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนๆที่เราเคยกิน ส่วนใหญ่มันไม่ได้มีลักษณะเป็นสีม่วงแน่ๆ แต่เหตุใดถึงเรียกว่ามะม่วง หนึ่งในข้อสันนิษฐานที่น่าเชื่อถือได้ นั่นก็คือคำว่ามะม่วงเลียนเสียงมาจากภาษามาลายูกับคำว่ามังกะ คนไทยสมัยโบราณจะแทนชื่อผลไม้ว่าหมาก หรือมะ ดังนั้นชื่อมะม่วงในอดีตคนไทยจะเรียกว่าหมากมังกา และไม่นานนักชื่อจึงเพี้ยนกลายมาเป็นมะม่วงที่เรารู้จักในปัจจุบันนี้แหละ
แสบ
7. ข้าวซอยทำไมไม่มีข้าวเลย เป็นอีกหนึ่งอาหารไทยชนิดหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องรสชาติ และเป็นเมนูชาวเหนือ มันคือข้าวซอยที่ไม่ได้ทำจากข้าว แต่ทำมาจากแป้งสาลี ไข่ เกลือ น้ำ นำมาผสมกันและนวดเข้ากัน และผ่านเครื่องรีดให้กลายเป็นแผ่น จากนั้นก็ได้นำมีดมาซอย ซึ่งอันที่แท้จริงแล้วน่าจะเรียกว่าแป้งซอยซะมากกว่า ส่วนข้อสันนิษฐานนั้นก็คือ มันเพี้ยนมาจากคำว่าข้าวสแว ซึ่งเป็นอาหารของเมียนมา เพื่อนบ้านของเราที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน 6. ขนมจีนที่ไม่ได้มาจากเมืองจีน และมันไม่ใช่ขนมด้วย ถึงแม้ว่าชื่อมันจะบอกอยู่ทนโทว่าเป็นขนมจีนที่แท้จริงแล้วกลับมีต้นกำเนิดมาจากชาวมอญซึ่งข้อสันนิษฐานที่ได้รับการยอมรับมากที่สุด คือมันเป็นอาหารที่ออกเสียงว่าขนมจีน อ้างอิงจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ขนมจีนเป็นอาหารชาวมอญที่มีมาอย่างยาวนาน ส่วนคำว่าขนม แปลว่าจับตัวกันเป็นก้อน ส่วนจีน แปลว่าการทำให้สุก และมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับประเทศจีนหรือขนมแต่อย่างไร
โอ้ยกล้าโอ้ยคอเออ
หน้าหมอนบ่จิเจ๊
หน้าหมอนจิเจ๊นี่น่ะ
5. ซีอิ๊วขาวทำไมเป็นสีดำล่ะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจถึงกรรมวิธีการผลิตซีอิ๊วกันก่อน โดยขั้นตอนการหมักถั่วเหลือง เมื่อได้ที่แล้ว ส่วนด้านบนของน้ำจะมีความใสกว่า และด้านล่างก็จะมีความเข้มข้นมากกว่า ดังนั้นส่วนบนจะถูกเรียกว่าซีอิ๊วขาว และส่วนล่างก็จะกลายเป็นซีอิ๊วดำ โดยซีอิ๊วขาวนั้นเมื่อนำมาปรุงอาหาร สีจะไม่เปลี่ยนมากนัก ส่วนซีอิ๊วดำถ้านำมาปรุงอาหารสีก็จะเปลี่ยนไปเลย 4. ส้มตำทำไมใช้มะละกอ เรียกได้ว่าเป็นอาหารที่คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยมาอย่างช้านานสำหรับส้มตำที่ได้รับความนิยมมากๆ และปัจจุบันก็ได้มีการดัดแปลงไปเป็นส้มตำโน่นส้มตำนี่ส้มตำนั่น ตามความชอบของคนแต่ละพื้นที่ สำหรับส้มตำไม่ได้หมายถึงผลส้ม แต่หมายถึงรสชาติเปรี้ยว ซึ่งวัตถุดิบตัวเลือกแรกในการทำส้มตำคือมะละกอนั่นเอง สรุปแล้วคำว่าส้มตำไม่ได้เกี่ยวกับส้ม แต่เป็นที่รสชาตินั่นเอง 3. ข้าวผัดอเมริกันไม่ได้มาจากอเมริกา เท้าความกลับไปในเมื่อสมัยคุณหญิงสุรีพันธ์ในขณะที่ได้รับตำแหน่งเป็นผู้จัดการภัตตาคารในสนามบินดอนเมือง โดยวันเกิดเหตุมีลูกค้ายกเลิกออเดอร์ที่จองไว้ทำให้มีอาหารเช้าสไตล์อเมริกันเหลืออยู่จำนวนมาก เพื่อแก้ไขสถานการณ์ คุณหญิงจึงได้นำมาประกอบอาหารกับข้าวผัดแบบไทยๆ และก็ได้มีทหารอเมริกันผ่านมาเห็น จึงขอถามชื่อเมนู เธอจึงตอบว่า American Fried Rice หรือข้าวผัดอเมริกันนั่นเอง 2. ไข่เยี่ยวม้าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเยี่ยวม้าแต่อย่างใดนะ บางข้อสันนิษฐานก็ลากยาวไปจนถึงตำนานของจีน ว่าด้วยเรื่องของชาวบ้านที่บังเอิญไปเจอกับไข่เป็ดที่ถูกฝังในแกลบ ซึ่งใช้เก็บขี้ม้ามาหลายเดือน โดยที่มันไม่เน่าเสีย แต่ในความเป็นจริง คนจีนไม่ได้เรียกว่าไข่เยี่ยวม้าซะหน่อย ส่วนข้อสันนิษฐานที่ฟังขึ้นที่สุดนั่นก็คือ คงจะเป็นสีของไข่แดงที่มีลักษณะเหมือนกับสีขี้ม้า บวกกับกลิ่นแอมโมเนียที่คล้ายคลึงกับฉี่ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้คนไทยเรียกว่าไข่เยี่ยวม้า เพราะว่ากลิ่นและสีนั่นเอง 1. ลอดช่องสิงคโปร์ที่ไม่ใช่ของคนสิงคโปร์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งของหวานของไทยที่มีชื่อเสียงอย่างมาก ซึ่งชื่อมันก็ได้บอกอย่างชัดเจน แต่ทว่าลอดช่องนั้นเป็นขนมไทยแท้ๆ ขนมโบราณ แต่จะแตกจากลอดช่องสิงคโปร์ในเรื่องของวัตถุดิบ และกรรมวิธีในการผลิตเล็กน้อย แต่ถึงอย่างไรชื่อเรียกนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับดินแดนสิงคโปร์ แต่เกี่ยวข้องกับร้านขายลอดช่องเดิม ที่ตั้งอยู่หน้าโรงภาพยนตร์สิงคโปร์ หรือโรงหนังเฉลิมบุรี ถนนเยาวราชนั่นเอง ซึ่งเป็นที่มาของลอดช่องสิงคโปร์ เป็นยังไงบ้างล่ะกับคลิปนี้ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะหายสงสัยและกดไลค์กดแชร์ให้ SPY ด้วยนะ เพื่อส่งต่อไปให้เพื่อนๆได้ถึงบางอ้อสักทีว่า อ๋อ เรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นมาแบบนี้นี่เอง หายสงสัยกันแล้วสินะ ฉะนั้นตายได้ เดี๋ยวก่อน แอดล้อเล่น อยู่เป็นนานๆดูช่อง SPY ไปเรื่อยๆ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยล่ะ อยากให้ SPY ทำคลิปไหนอีก คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ